สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่เรื่องของ การรักษาคมอยู่นะครับ การรักษาคมมีดนะครับ ไม่ใช่มีดรักษาคมนะครับ ก็คือการรักษาคมมีด เหล็กอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหล็กอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อด้วย การ ลับคมด้วยมือได้นะครับ เหล็กอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเงื่อนไขของการลับมีด การลับคมด้วยมือได้นะครับด้วยหินธรรมชาติหรือหินสังเคราะห์ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเข้าใจตรงกันว่าสามารถลับได้ด้วยมือนะครับ มันจะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกัน นะครับ ไม่ว่าจะเหล็กอะไรก็แล้วแต่เบอร์ทุกชนิดนะครับ แม้แต่ที่เขาเรียกว่าเทพๆนะครับ ก็จะอยู่ในเงื่อนไขเดียวกันนะครับ ก็คือ มันจะมีการสึกหรอเป็นปกตินะครับ ก็คือ เมื่อเราใช้มีดนะครับ เมื่อเราใช้มีดนะครับเราจะไปใช้เหมือนในสารคดีคนป่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนป่าเนี่ยเขาใช้ บ้านใช้กิ่งไม้ทำที่อยู่อาศัย ไปตัดสาคูเอาไปขุดดินนะครับ ซึ่งในข้อห้าม หลักๆเนี่ยนะครับ เน้นย้ำเลยนะครับ ก็คือห้ามใช้มีดตัดโลหะ ห้ามใช้มีดขุดดินนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะในเรื่องของการห้ามใช้มีดขุดดินนะครับ ถามว่า ในดินมีอะไร นะครับ ในดินมีอะไรทำไมถึงห้ามใช้มีดขุดดินนะครับ อันนี้ผมเพิ่งขุดมาเมื่อวานนะครับ ดินธรรมดาธรรมดานี่แหละเป็นดิน ในพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ ก็จะมีสีนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดินทรายนะครับ ตัวนี้เป็นดินทราย ดินจริง ๆ นะครับ ดินจริง ๆ เลยนะครับ และทีนี้ ด้วย การพูดถึงนะครับ แร่นะครับ ตัวนี้เหล็กในความคิดของเราก็เหล็กแข็งแหละนะครับ ดินอ่อนแหละนะครับ เหล็กแข็งดินอ่อน แต่ในการเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ ในการเปรียบเทียบทาง Mohs scale เนี่ยนะครับ การเปรียบเทียบทาง Mohs scale เนี่ย เหล็กเนี่ย มีความแข็งดินมีความอ่อน แต่ว่า พอมันพูดถึงแร่ปุ๊บดินมาจากอะไร นะครับ ดินมาจากอะไร ดิน เกิดจากการผุกร่อนผุพังของ แร่ธาตุต่างๆนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 800,000 ปีมั้งนะครับ ก็คือเป็นตะกอนชุดล่าสุดที่ยังไม่แข็งตัวนะครับ ก็คือ ที่ยังไม่แข็งตัว เป็นตะกอนชุดล่าสุดก็คือดินทั่วไปนี่แหละนะครับ แต่ในดินเนี่ยมันจะมีพวก ทรายนะครับ ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักๆของโลกเนี่ยมันจะมีเยอะที่สุดก็คือจะมีควอตซ์นะครับ แล้วก็เฟลสปาร์นะครับ ก็คือที่มันเยอะๆนะครับรองจากนั้นก็มีแร่ธาตุอย่างอื่น ปนลงมานะครับ แต่แร่หลักๆที่มันมีก็คือตัวนี้ แล้วทีนี้ไอ้ตัวควอตซ์เนี่ยนะครับ มันจะมีความแข็งเท่ากับ 7 ในขณะที่เหล็ก ทั่วไปนะครับยกเว้นเหล็กพวกคาบายนะครับก็คือเหล็กที่มาทำมีดนี่แหละอยู่ในเงื่อนไขสามารถรับได้ด้วยมือด้วยหินนี่แหละนะครับก็คือเราจะไม่ข้ามไปถึงเหล็กที่มันแข็งกว่าฟอสนะครับเราจะอยู่กันแค่นี้ เมื่อ มีดโดน ดินนะครับยังไม่ต้องถึงหินหรอกนะครับแค่โดนดินนะครับคมมีดก็จะหมดแล้วนะครับคมมีดก็จะหมดแล้วถามว่าทำไมถึงหมดทั้งที่ดินเนี่ยมันอ่อนนะครับ เนี่ยครับทั้งที่ดินมันอ่อนแต่ทำไมคมมีดถึงหมดนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นคนโบราณเนี่ยถึงห้าม ให้มีดโดนดินนะครับเห็นไหมครับมันผุมากนะครับ ผุมากแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก้อนนี้ด้วยตัวนี้เป็นหินมาละนะครับตัวนี้เป็นหินมาละ ก็คือ ยังเป็นหินที่อ่อนนะครับ ยังเป็นหินที่อ่อนแต่ในความอ่อนของมันเนี่ยมันมีความแข็งซ่อนอยู่นะครับตัวนี้มันเป็นลักษณะของผลึก เล็กๆที่มารวมตัวกันนะครับผลึกเล็กๆผลึกที่มีความแข็งกว่าเหล็กนะครับแต่มารวมตัวกันในรูปแบบของฝุ่นนะครับ ในรูปแบบของฝุ่นที่ สามารถ เอามือถูเนี่ยติดออกมาเลยนะครับ เอามือถูนะครับ เอาเล็บขูดนะครับเห็นไหมครับเอาเล็บขูดออกมาเลยนะครับ ด้วยเหตุผลนี้แหละนะครับมันถึงว่า ความแข็งแบบกดไม่ได้นะครับเห็นไหมครับออกมาเลยนะครับทีนี้เรามาดู โดยธรรมชาติของ แร่นะครับแร่ที่แข็งกว่านะครับย่อม ขัดผิว สิ่งที่อ่อนกว่าหรือขีด นะครับหรือขีดสิ่งที่อ่อนกว่าให้เป็นรอยได้นะครับเรามาดูเหล็ก ระหว่างเหล็กกับดินนะครับ ตัวนี้ก็คือดินนี่แหละดินนี่แหละนะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะครับเห็นไหมครับ ดินนี่แหละนะครับทีนี้เรามาดู เอาน้ำใส่หน่อยนะครับถามว่าทำไมคนแก่คนเฒ่าถึงห้ามเด็ดขาดว่าห้ามฟันมีดลงดินนะครับ ตัวนี้คือดินจริงๆนะครับดินจริงๆนี่แหละ ตัวนี้เป็นมีดเหน็บจิ๊บนะครับ เริ่มเป็นโคลนแล้วนะครับโคลนเละเหนียวแล้วนะครับ ขอล้างมือนิดหนึ่งครับ สิ่งที่เราเห็นคืออะไรนะครับ เอาน้ำล้างออกนะครับ สิ่งที่เราเห็นไหมครับว่า มันมีขีดความสามารถที่จะขัดเหล็กได้ทั้งที่เป็นดินนะครับทั้งที่เป็นดินอันนี้แค่ดินธรรมดานะครับอันนี้แค่ดินธรรมดา เพราะฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าถึงห้ามเด็ดขาดว่าห้ามฟันมีดลงดินนะครับห้ามฟันมีดลงดินห้ามเอามีดขุดดินเพราะอะไรเพราะในดินมันมีแร่ธาตุที่มันมีความแข็งมากกว่าเหล็กนะครับเพราะฉะนั้น เหล็กเนี่ย มันไม่สามารถที่จะทนแรงกัดกร่อนทนแรงสึกหรอได้นะครับเพราะว่ามันอ่อนนะครับเพราะว่ามันอ่อนกว่าดินนะครับเพราะว่าในดินนั้นมันมีควอตซ์ซึ่งมีความแข็งเท่ากับ7ในขณะที่ แร่เหล็กเนี่ยนะครับแร่เหล็กเราไม่รวมเหล็กพิเศษนะครับเหล็กเอาเฉพาะเหล็กที่สามารถรับได้ด้วยมือเนี่ย มันมีความแข็งไม่ถึง6นะครับมันอยู่ในช่วง4ถึง5กว่าๆไม่ถึง6นะครับในขณะที่ ไอ้เจ้าตัวดินพวกเนี้ยนะครับมันประกอบด้วยแร่ธาตุที่มันมีความแข็งเท่ากับ7นะครับมีความแข็งเท่ากับ7มันเลยทำให้การที่มีดโดนดินเนี่ยทำให้คมมีดนี่เสียนะครับก็คือ พูดง่ายๆก็คือถ้าเวลาเราจะฟันกรณีที่เราจะฟันไม้เนี่ยห้ามฟันยังไงก็ได้ นะครับอย่าให้มีดลงไปโดนดินนะครับอย่าให้มีดลงไปโดนดินถ้าสมมติเวลาการฟันก็ถ้าสมมติฟันในพื้นดินก็หาอะไรมาลอง สมมติก็เป็นพวกไม้หาเป็นพวกไม้มาลองนี่คือพื้นฐานเลยนี่คือพื้นฐานเลยของคนใช้มีดก็คือพื้นฐานของคนใช้มีดที่บังคับเลยว่าจะต้องทราบนะครับจะต้องทราบว่ามีดเนี่ยมันโดนดินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น คนโบราณถึงห้ามเอามีดขุดดินห้ามโดนดินนะครับซึ่งในอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่า เวลาเราไป หาอาหารล่าสัตว์นะครับถ้าไปเจอรูอะไรที่กินได้นะครับก็จะเอามีดขุดนะครับ ก็จะเอามีดขุดและทีนี้เราลองนึกภาพตามว่าถ้าสมมติเวลาเอามีดขุดนะครับในกรณีที่พอขุดลงไปแล้วมีตัวอะไรวิ่งออกมานะครับ ในขณะที่ขุดลงไปแล้วมีตัวอะไรวิ่งออกมาถ้าไปด้วยกันหลายๆคนนะครับแต่สมมติไปด้วยกัน 7-8 คนนะครับไอ้ที่7คนก็จะล้อมละนะครับล้อมเพื่อที่จะเอาสัตว์ตัวนั้นให้ได้นะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งก็เป็นคนขุดนะครับด้วยสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ พอขุดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับพอมีตัวอะไรวิ่งออกมาไอ้คนที่ขุดนะมันจะต้องเอามีดฟันนะครับไอ้คนที่ขุดมันจะต้องเอามีดฟันมีดแทงนะครับเพื่อหยุดยั้งพัฒนาการของสัตว์ตัวนั้นนะครับในขณะที่ไอ้7-8 คน ก็ต้องเอามือตะครุบหรือเอาเท้าเหยียบนะครับแล้วเราลองนึกภาพตามว่าในขณะที่ชุลมุนวุ่นวายแล้วทุกคนขาดสติหมดในขณะที่ตัวอะไรก็ไม่รู้พุ่งออกมานะครับไอ้คนมีมีดก็จะเอามีดฟันไอ้คนมีเท้าก็จะเอาเท้าเหยียบไอ้คนตะครุบก็จะตะครุบนะครับแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้น คนโบราณถึงห้ามเด็ดขาดนะครับเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยก็คือห้ามเอามีดขุดดินนะครับห้ามเอามีดขุดดินเพราะว่ามันเป็นลักษณะนี้มันเป็นเรื่องในส่วนของความปลอดภัยนะครับ มันไม่ใช่อย่างอื่นนะครับแต่คนโบราณก็จะมีเทคนิคว่าไอ้เด็กถ้าบอกว่ามันอันตรายเด็กมันก็จะมีความทะเยอทะยานมีความ คึกคะนองว่าฉันไม่กลัวเพราะฉันเร็วฉันแข็งแรงใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าอาจจะมีลักษณะของการเอา สิ่งที่ไม่มองไม่เห็นเอาสิ่งที่ อย่างจะบอกว่าเอาเดี๋ยวเอามีดขุดดินเดี๋ยวผีจะผลักเดี๋ยวอะไรมันก็จะเกิดตามมานะครับความที่คนสัญชาติของสิ่งมีชีวิตก็คือกลัวตายนะครับพอกลัวตายปุ๊บพอมี พูดถึงสิ่งที่ลี้ลับสิ่งที่มองไม่เห็นซึ่งมีความรู้สึกว่า มีอำนาจเหนือกว่าตัวเองเนี่ยนะครับ สามารถควบคุมบังคับตัวเองได้ก็จะกลัวก็จะไม่ทำแต่จริงๆแล้วก็คือมันจะเป็นอันตรายนะครับก็คือ ข้อห้าม ข้อแรก ของการใช้มีดก็คือ ห้ามเอามีดขุดดินหรือห้ามฟันมีดลงดินนี่แหละนะครับด้วยถ้าในเชิงของวิทยาศาสตร์ก็คือมันจะหมดคมนั่นแหละนะครับก็คือมันจะหมดคมไม่ว่าจะเหล็กเทพแค่ไหนก็แล้วแต่ตราบใดที่คุณยังรับคมได้ด้วยหินธรรมชาตินะครับ หรือ สามารถ รับคมได้ด้วยมือนะครับด้วยมือนะครับไม่ใช่เครื่องเจียหินเพชรอะไรต่างๆนะครับสามารถรับคมได้ด้วยมือ เหล็กทุกชนิดอยู่ในเงื่อนไขนี้ก็คือเมื่อโดนดินก็คือเหล็กจะหมดคม นะครับนี่คือข้อแรกนะครับนี่คือข้อแรกของ การรักษาคมมีดนะครับการรักษาคมมีด ซึ่ง เราจะไม่โยนความรับผิดชอบไปให้เหล็กเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเหล็กอะไรก็ช่างถ้าสมมติว่ามาโดนดิน หมดคมทุกรายนะครับไม่เหลือนะครับแม้แต่ไอตัวคาบายนะครับแม้แต่ไอตัวคาบายเจาะหินก็แล้วแต่นะครับ อย่างถ้าสมมติว่าคนท่านไหนที่มีรถไถก็จะเข้าใจดีนะครับว่าถ้าเวลาไปปั่น รถไถที่ใช้ใบปั่นที่ใช้ผานถ้าไปไถดินทรายอะครับแป๊บเดียว อุปกรณ์คุณได้เปลี่ยนละนะครับดินทรายยุ่ยๆดินทรายผุๆยุ่ยๆอะครับแป๊บเดียวอุปกรณ์คุณได้เปลี่ยนละเพราะมันสึกนะครับมันสึกหมดนะครับอย่างเงี้ยครับ นี่คือใบปั่นนะครับนี่คือใบปั่น ถ้าสมมติว่าไปเจอดินทรายปุ๊บแป๊บเดียวก็หมดละนะครับซึ่งในขณะนี้ถ้าเจอดินแข็งๆเจอหินเนี่ยมันจะไม่ค่อยหมดนะครับมันจะหมดช้านะครับแต่ถ้าเจอทรายยุ่ยๆหมดเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของดินก้อนนี้นะครับ ในส่วนของดินก้อนนี้นะครับทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนดินขึ้นมา ดินตัวนี้เป็นดินทรายแล้วผุกว่าเมื่อกี้อีกนะครับผุกว่าเมื่อกี้อีกดูนะครับดูว่ามันจะขัดได้ไหมนะครับ ดูว่ามันจะขัดได้ไหม เป็นดินเหมือนกันนะครับดินเหมือนกันแต่ มีความผุมากกว่านะครับก็จะเหมือนลักษณะของการ ที่เรามีกระดาษทราย ที่เอากาวมาติดไม่ดีนะครับเอากระดาษทรายที่มีกาวคุณภาพไม่ค่อยดีมาติดเม็ดทรายเหมือนกันนะครับ มาติดเม็ดทรายเหมือนกันแล้วก็มาขัดนะครับ การที่ เม็ดทรายมันจะหลุดลุ่ยออกง่ายมันก็มีสูงนะครับมันจะสู้ที่กาวดีๆไม่ได้นะครับสู้ที่กาวดีๆไม่ได้แต่ทางนี้ทั้งนั้นไอ้ตัวที่ขัดเนี่ยมันก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าการยึดเกาะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตามสภาพนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ เห็นไหมครับขัดได้เหมือนกันนะครับขัดได้แล้วนะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดินสีดำฝั่งนี้ดินสีขาวนะครับก็ขัดได้เหมือนกัน ขัดได้เหมือนกันนะครับแสดงว่า ถ้าดินพวกนี้นะครับดินพวกนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทำเป็นหินลับมีดก็ได้นะครับก็คือโดยการเอาไปทำให้มันเละๆนะครับทำให้มันเละๆเป็นก้อนเสร็จแล้วก็ไปเผานะครับการไปเผาก็จะเป็นการลักษณะของการควบแน่นมันให้มันแน่นขึ้นนะครับให้มันแน่นขึ้นเสร็จแล้วก็จะสามารถลับมีดได้ก็เหมือนกับตาม ร้านส้มตำนะครับตามร้านส้มตำที่เขาไม่มีหินลับมีดเขาก็จะขีดมีดกับครกกับสากนะครับกับสากหินแกรนิตหรือว่ากับครกนั่นแหละนะครับเป็นการหมาดมีดเป็นการลับมีดด่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ พอเรา ดูเจ้า ดินธรรมดาดินผุ2อันไปแล้วทีนี้มาดู ที่มันเป็น ดินที่มีคุณสมบัติเป็นหินลับมีดได้บ้างนะครับทีนี้มันจะแข็งขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้มันจะแข็งขึ้นมาแล้วก็อย่างความแข็งก็อย่างที่ผม ทดสอบไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือเอาเล็บขูดได้นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้าสมมุติว่า เอามีดเหลานะครับ ถ้าสมมติว่าเอามีดเหลา เห็นไหมครับถ้ามีดเหลาก็อย่างนี้ ก็คือความแข็งอยู่แค่นี้นะครับ สามารถเอามีดเหลาได้ตัดแต่งได้ฟันได้นะครับ แต่ในการ เหลาตัดแต่งฟันเนี่ย หารู้ไหมว่าไอ้ตัวในส่วนคมที่มันโดนตัวเนี้ย นะครับมันสึกไปแล้วนะครับมันสึกไปแล้วในเบื้องต้นเนี่ยมันก็สึกไม่เยอะหรอกนะครับ อันนี้ พอถ้าสมมติเป็นลักษณะของหินลับมีดได้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ก่อนนะครับ พอมันแข็งขึ้นมานะครับ พอมันแข็งขึ้นมาจริงๆแล้วมันก็คือกลุ่มเดียวกัน คือกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่มที่มันมีเยอะที่สุดในโลกนั่นแหละนะครับกลุ่มเดียวกัน ตรงนี้เป็นยางขนุนนะครับยางขนุนนี่มันจะออกยากหน่อยแถวนี้ไม่มียางนะครับ เราจะเริ่มตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่มีคุณสมบัติสามารถทำเป็นหินลับมีดได้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะดำปีมาเลยนะครับทั้งที่มันสามารถเอามีดเหลาได้นะครับ ด้วยเหตุนี้แหละนะครับมันจึงเอาค่าการวัด แบบ Rockwell มาใช้กับ พวกนี้ไม่ได้นะครับต้องใช้แบบ Mohs scale เท่านั้นนะครับถ้าเป็นแบบ Rockwell เถียงกันตายเลยนะครับแค่มันยังไม่ถึงกับกดครับแค่เล็บขูดก็ออกละนะครับ แค่เล็บขูดก็ออกละก็ แตกออกเป็นฝุ่นๆแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติเป็นการขัดถูแล้วก็ มันก็จะแสดงศักยภาพของมันออกมานะครับ เมื่อกี้นี้เรายังไม่ทันดูนะครับล้างใหม่ก่อน เมื่อกี้เรายังไม่ทันดูสีโคลนนะครับ เพื่อความชัดเจนเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กระดาษทรายล้างมาแล้วนะครับกระดาษทรายล้างมาแล้ว นี่ครับ เรามาดูสีธรรมชาติของมันโคลนธรรมชาติของสีนี้นะครับ เราจำสีของโคลนตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับ อันนี้คือสีของโคลนธรรมชาติจริงๆของมันนะครับ นี่คือธรรมชาติโคลนธรรมชาติของมัน ทีนี้ เรามาดู ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าผมถูตัวนี้ ถ้าสมมติว่ามันไม่มีขี้เหล็กติดออกมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นสีเดิม นะครับโคลนก็จะเป็นสีเดิม แต่ว่ายิ่งถูไปนานเท่าไหร่นะครับผมถูในพื้นที่ที่มันขาวๆแล้วนะครับ ยิ่งถูนานเท่าไหร่มันก็โคลนก็สีโคลนก็จะเป็นสีดำนะครับ โคลนก็จะเป็นสีดำเยอะขึ้นนั่นแสดงว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถขัดผิวตัวเหล็กตัวเนี้ยได้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันสามารถขัดผิวตัวนี้ได้แน่นอนว่ามันสามารถที่จะทำให้ ผิวเหล็กตัวนี้สึกกร่อนได้นะครับนั่นหมายถึงมันสามารถที่จะรับให้คมเหลาให้คมให้แหลมได้นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับนี่แหละเหตุผลว่าทำไมนะครับ ทำไมคนเฒ่าคนแก่คนโบราณถึงนั้นเน้นยักเน้นหนาว่า ห้าม ใช้มีดขุดดินหรือห้ามฟันมีดลงดินนะครับให้พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพราะมันจะเป็น เทคนิคการรักษาคมหลักๆของการใช้มีดเลยซึ่งเราจะไม่โยนภาระการรักษาคมเนี่ยไปให้ เหล็กเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นคนใช้เนี่ยจะต้องรักษาคม มีดตัวเองด้วยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ในคลิปต่อไปเราก็จะ ไปต่อเรื่องของ ห้ามเอามีดฟันเหล็กนะครับในคลิปต่อไปนะครับ